และที่สำคัญก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ตามรอยคานธี
เป็นจุดสตาร์ทที่ใช้ในการเดิน
เป็นรายการที่คนไทยไปถึงอินเดีย
ประท้วงเกลือหรือที่เรียกว่า Salt March ด้วย คือจุดสตาร์ทที่นี่แหละที่อาศรมของคานธีแล้วก็
ไปถึงอาสมคานธี
ไปจบที่เมืองดันดี้ซึ่งเป็นเส้นชัยของพวกเราในภารกิจนี้เหมือนกัน วันนั้นน่ะที่เดินทางน่ะตามภาพที่เห็นเนี่ย ท่านคานธีได้บอกไว้ว่าถ้า อินเดียยังไม่เป็นอิสระจากอังกฤษเมื่อไหร่ท่านจะไม่มีวันกลับมาที่อาศรมแห่งนี้อีกและสุดท้ายอินเดียก็พ้นจากการปกครองของอังกฤษแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่อาศรมเหมือนเดิมไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้มายืนอยู่ในที่ที่เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์อย่างนี้และ ภารกิจย่อยในภารกิจหลักของเราอันแรกก็สำเร็จแล้ว
ต่อจากนี้เราไปไหนต่อ
ต่อจากนี้เราจะไม่ได้อยู่อมดาบัดแล้วเราจะต้องออกไปนอกเมืองตามภาพที่เราได้มา
ออกนอกเมือง ก็ไม่น่าจะง่ายเหมือนอันนี้ละ
นี้เราจะ ไม่ง่ายเหมือน
อันนี้เรารู้ว่าเราต้องมาเจอแน่ๆเพราะว่าที่นี่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เป็นที่ท่องเที่ยวก็ไม่ยากเท่าไหร่
สบายสบาย แต่ว่าต่อไปเนี่ยต้องค้นหาตามภาพเนี่ยแหละคือความยากของพวกเรา โอเคต่อจากนี้ต้องหาวิธีไปก่อนอันนี้ยังดูง่ายๆสบายๆ เนี่ยเราจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อตามหา
ตามรอยคานธี
ลายแทงตามที่ออฟฟิศให้มาเนี่ย
นี่เป็นรายการในทีวีที่จุดประกายให้เราอยากจะ
ที่เราทำประกาศเนี่ยวันนี้ไปก่อน
ทบทวนความประทับใจที่เรามีต่อมหาตมะคานธี
แผนสองก็คือพรุ่งนี้น่า
เลยขอเข้ามา
ถ้ามันไม่ได้
จะไปได้
เป็น
มอไซค์หาไม่เจอหรือยังไงก็เช่าคันนี้แหละ
หัวจั่ว คลิปเราเล็กน้อย จากช่อง 36 เขากำลังไปหา
You turn left in next alley.
มหาตมะคานธี
Yes, left.
ในตำนานที่ประเทศอินเดีย
Okay, go straight. Safe? Yeah, safe, safe. จนถึงจุดสุดท้ายก็คือที่นี่
โอ้รายการนี้เขาไปเจาะลึกเรื่องการเดิน
ดันดีเป็นเขต ทำนาเกลือ คือภาพเนี้ยก็คือที่อาชา
มาราธอนของมหาตมะคานธีสุดยอดเลย
ถ่ายเมื่อวาน
อันนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว วันนี้เราจะตามหาภาพที่สองก็คือภาพนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อันนี้เราพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ก็ไม่
ส่วนมันเป็นคันนาปะ
โอ้โห
ใช่มันเป็นคันนา
เนี่ย
เอาแล้วทุกวันนี้มันยังไม่เปลี่ยนถ้าสมมติมันเปลี่ยนเป็นบ้านแล้วเราจะรู้ได้ไงวะ
อันนี้ขอชื่นชมรายการนี้เลยนะ
ก็ต้องหาคนแถวนี้ดู
เจาะลึกมาก
แต่รูปสุดท้ายอ่ะเราเคยเห็นมาหลายครั้งแล้วในหนังสืออ่ะรูปเนี้ยน่าจะอยู่ที่ดันดีแหละ
เพราะมันเป็นนาเกลือ
ก็คือเพราะมันเป็นนาเกลือแล้วภาพเป็นภาพ
ในเมื่อวานก็มีนะพิพิธภัณฑ์อ่ะ
ท่านเดินพาประชาชน
ใช่มันเป็นภาพท่านคานธีจับขึ้นมาแล้วก็พูด
ประท้วงอังกฤษ
มันอาจจะเป็นนาเกลือก็ได้นะ
เพราะว่าอังกฤษมาเก็บภาษี
จะเป็นนาข้าว
มันอาจจะเป็นนาเกลือที่ตรงนั้นก็ได้ที่เดิมเราเดินไปก็ใช่ตรงหรือเปล่า
เกลือกับ คนอินเดียทั้งนั้นที่เป็นของอินเดีย
เดี๋ยวนะ ถ้าเทียบคนคนนี้ก็คือคนนี้หรือเปล่า
ใช่เนี่ยคนมีหนวดเนี่ยคือคนนี้แน่นอนเรามั่นใจ
เขาก็มีคณะติดตามของเขาอยู่เรื่อยๆนะ
ก็คือทั้งแก๊งนั่นแหละ
คนนี้คือคนนี้ ภาพมันก็ไม่ชัดไงรูปมันเก่า ทุกคน let's go
อันนี้เป็นแว่นของมหาตมะคานธี พื้นที่ที่สมัยมหาตมะคานธีมีชีวิตได้ใช้สอย ทอฝ้าย สวัสดีครับ พอดีเมื่อกี้ได้เห็นรายการทางทีวีพูดถึงตามรอยคานธี ผมก็เกิดความซาบซึ้งประทับใจที่เขาไปตามรอย ก็เลยอยากจะบันทึกเรื่องตัวเองว่าชีวิตตัวเองเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจาก ชีวิตของมหาบุรุษท่านหนึ่งของอินเดียคือมหาตมะคานธี คือช่วงที่ผมเป็นนักศึกษา อยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็มีชุมนุมพุทธ จากความที่เป็นเด็ก ธรรมดาไม่รู้เรียงสาจบจากเทพศิรินทร์สอบเข้า ธรรมศาสตร์แล้วเนี่ยก็จริงๆ ก็โลกทั่วไปนะครับ ไม่รู้จักตัวเองเท่าไหร่แต่เข้าไปเห็นวิถีชีวิตของ นักศึกษาธรรมศาสตร์ในยุคนั้นที่ หลายๆยออะไรนะ ถือย่ามกางเกงยีน ไว้ผมยาว รองเท้าแตะแต่ผมไม่กล้าทำขนาดนั้นผมก็แค่ ก็ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรยังเดินไปมหาวิทยาลัยเป็นครั้งคราวด้วยซ้ำ ประหยัดเงินได้เงินจากทางบ้านนิดหน่อยก็กินอะไรก็ประหยัดไปหมด แต่ไปเห็นวิถีชีวิตแนวคิดของนักศึกษาที่ออกไปช่วยเหลือ บ้านนอก เราจะไปก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะ แต่ทางชุมนุมพุทธเนี่ยเขามาพูดถึงเรื่องมหาตมะคานธีในแง่ของ การเดินไปสู่ชนบท คำตอบอยู่ที่หมู่บ้านอะไรเงี้ย ก็รู้สึกประทับใจ และที่ยิ่งประทับใจมากก็คือมีรุ่นพี่ในชุมนุมพุทธเนี่ย บางคนถึงขนาดกินมังสวิรัติเลยซึ่งเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันขัดแย้งกับความรู้สึกของเราที่ว่าเอ๊ะ ศาสนาพุทธก็ในเมืองไทยเนี่ยไม่ได้เน้นว่า จะต้องเลิกกินเนื้อสัตว์โอ้ถกเถียงกันอยู่นานในที่สุดผมก็แอบฝึกตัวเองที่จะไม่กินเนื้อสัตว์เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ศึกษา อันดับแรกเลยที่ได้รับอิทธิพลก็คือเรื่องการลดการกินเนื้อสัตว์ เพราะว่ามหาตมะคานธีเนี่ย เน้นมากเลยเรื่องการบำเพ็ญตัวเอง หนังสือของท่านเรื่องข้าพเจ้าทดลองความจริง ชีวิตมาประวัติของมหาตมะคานธีผมอ่านเยอะมากเลยนะแล้วก็เริ่มมีอิทธิพลกับตัวเองละ ฝึกกับตัวเองหลายๆอย่าง ซึ่งในยุคนั้นตอนเป็นนักศึกษาเนี่ย การที่นักศึกษาจะไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ใช่ง่ายนะพวกเพื่อนๆก็ใช่ว่าจะ ลดละจริงจังไปซะหมด ในชนพุทธเนี่ยก็มีหลายสายของ หลวงปู่พุทธทาสเนี่ยก็ไม่ได้เน้นเรื่องการเลิกกินเนื้อสัตว์ แต่มีพี่อุคนหนึ่งชื่ออัชรานามสกุลอะไรผมจำไม่ได้ขออภัย เลิกกินเนื้อสัตว์เป็นนักมังสวิรัติผมก็ ประทับใจแล้วก็ลองฝึกดูฝึกนั่นฝึกนี่ฝึกไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ทำได้ตลอดไม่ได้กินมังสวิรัติอย่างจริงจัง แต่เริ่มละเวลามื้อเที่ยงไปสั่งเย็นตาโฟก็บอกไม่เอาเนื้อสัตว์ สั่งข้าวสั่งอะไรปรากฏว่ามันได้ผลคือเราก็ไม่ได้ จะบอกว่าจนก็จะเกินไปแต่ว่าไม่ค่อยมีตังค์นะ ได้วันหนึ่งไปที่มหาวิทยาลัยรู้สึกจะวันละ ได้อาทิตย์ละ40 บาทมั้งแล้วเราก็ต้องไปหานะว่า40 บาทเนี่ย จะใช้วันละเท่าไหร่40 บาทวันละ5 บาทก็ไม่ได้นะ7 5 35 5 บาทมั้งแล้วยังต้องมีค่ารถเมล์ค่าข้าว ก็เลยต้องกินแบบประหยัดประหยัดปรากฏว่าการกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟจากแต่เดิม3 บาทเขาคิดแค่2 บาท สั่งข้าวสั่งอะไรถ้าบอกไม่เอาเนื้อสัตว์เขาลดเหลือ2 บาทโอ้ประทับใจเอาเลย นะ แต่ก็ทำไม่ได้ตลอดเพราะว่าสังคมสิ่งแวดล้อมขนาดนั้นเนี่ย ก็ไม่เหมาะที่จะให้เรา ยึดอะไรเคร่งจนเกินไป นะมาเอาจริงเอาจังอีกทีก็ตอนที่ เกิดเหตุการณ์6 ตุลา19แล้วผม ถูกจับ ร่วมกับคณะของ ชุมนุมพุทธที่ ประท้วงแบบอหิงสาของมหาตมะคานธีอีกแล้วก็ได้รับอิทธิพล กลุ่มเพื่อน ที่อยู่ในธรรมศาสตร์เนี่ยมันมีกลุ่มหนึ่งซึ่งเน้นไปทางธรรมทาส แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีกลุ่มของ คุณพี่รสนาพระไพศาลพิสาโล พจนาจันทรสันติเนี่ย ชันนรงค์เมขินทางกูลกลุ่มเนี่ยเขาจะเน้น พุทธศาสนาเพื่อสังคมเห็นไหมพวกหนึ่งจะเน้นตัวเองพวกหนึ่งจะเน้นสังคมเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่พอเหมาะมากเลยเราก็เลยเรียนรู้ทั้งสองอย่าง ไม่ปฏิเสธนะ สายพุทธศาสนาเพื่อสังคมเนี่ยก็ออกแถลงการ ลดทอนความรุนแรงในการต่อสู้ครั้งนั้นนะ ก็ปัจจุบันก็คือพระไพศาลวิสาโลเนี่ย กับแนวของรสนาเนี่ยก็เน้นเรื่องการ อดข้าวอยู่ในชุมนุมพุทธ ผมเนี่ยเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจ นะในคืนวันที่5ธันวาในคืนวันที่5ตุลาเนี่ย2519เนี่ย ผมฝืนการขัดขวางของทางบ้านมากเลยบอกว่าอย่าไปมาเลยธรรมศาสตร์เขากำลังจะปราบปรามนักศึกษาข่าวมาละ แต่ผมก็อดไม่ได้ผมก็เลยไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปนอนค้างกับเขา แล้วก็ได้เรื่องเลยนะครับ ในคืนวันนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นมีการปะทะแล้วก็ปราบปรามในเช้าวันที่6เนี่ยเสียงระเบิดตูมตามมีการยิงระเบิดเข้ามาในมหาวิทยาลัย ผมก็เลยพลอยโดนจับไปด้วย ก็เลยได้ร่วมเหตุการณ์วันที่6ตุลา19ไปด้วย รู้สึกชีวิตตัวเองก็เหมือนกับได้ตายไปแล้วเพราะว่าถูก ทำร้ายถูกตีถูกจับเข้าคุก3วันแล้วเขาก็ปล่อยออกมามีรายละเอียดนะครับ แต่ชีวิตของเราเนี่ยก็เหมือนกับได้เข้าไปร่วมกับขบวนการ การต่อสู้เพื่อ ความสุขของประชาชน ในเชิงอหิงสาไม่ใช่เป็นเชิงปะทะอยู่ที่สนามฟุตบอล ที่เขาถูกฆ่ากันถูก ตอกตึงกันเขียนไม่ใช่ผมอยู่ในกลุ่มของอหิงสามีผู้ที่โดดเด่นมากก็คือมี คุณพี่รสนา ท่านไพศาลสมัยก่อนเรียกว่าเตี้ยนะ แล้วมายุคปัจจุบันเนี่ย เมื่อไม่กี่วันมานี้ท่านก็มาออกรายการหนึ่งซึ่งผมก็ได้ชมของคุณนิ้วกลมน่ะ ก็พูดถึงว่าท่านก็ได้รับอิทธิพลจากแนวความคิดเรื่องอหิงสานะครับผมเองก็ได้รับอิทธิพลในช่วงนั้นนักศึกษา ชุมนุมพุทธในช่วงนั้นน่ะก็แนวหนึ่งศึกษาหลวงปู่พุทธทาส แนวหนึ่งศึกษา สังคมไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้นะครับ เพราะเมื่อผม ไปโดนเรื่อง6ตุลาแล้วเนี่ย ก็ทำให้ มีความรู้สึก โอ้โหเราเข้ามาอยู่ในสังคมที่มีความขัดแย้งกันสูง ในปีนั้นเองเมื่อปลายปี ข้ามขึ้นไป2520ผมก็ได้รับการเลือกตั้งว่าจะเป็นประธานชุมนุมพุทธธรรมศาสตร์แล้ว ก็เลยอยากจะเอาจริงขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็เลยเฮ้ยนั้นเราลองทดลองบวช ภาคฤดูร้อนดูสิ เอาพวกเพื่อนๆหลายคนก็มาบวชด้วยกันนะครับ10 กว่าคนก็บวชที่ วัดชลประทานแล้วก็ลงไปที่สวนโมกข์ก็ได้ไปอยู่กับ ท่านปัญญานันทะตัวจริงที่วัดชลประทานนนทบุรี แล้วก็ได้ไปอยู่กับตัวจริงของหลวงปู่พุทธทาสที่สวนโมกข์นะครับ สองแห่งเนี้ยก็แห่งละเดือนแห่งละเดือน เราได้เข้าใกล้กับปูชนียบุคคล มหาบุรุษของเมืองไทยในยุคนั้นซึ่งปัจจุบันนี้คนเขาได้ยินว่าผม ได้พบทั้ง หลวงปู่ปัญญานันทะที่วัดชนกับหลวงปู่พุทธทาสที่ว่าบอกโอ้โหท่าน ได้อยู่ใกล้เลยเหรออะไรก็อยากจะแลกเปลี่ยนกับผมนะครับ ผมถึงมักจะไปที่สวนโมกข์กรุงเทพบ่อยๆนะครับ ปรากฏการณ์ตรงนั้นเหตุปัจจัยตรงนั้นทำให้เรามุ่งมั่น ตั้งใจลดละ อะไรที่เขาคิดว่าจะไปถึงเราก็อยากจะหลุดพ้นอยากจะถึงนิพพาน ขณะเดียวกันอีกใจข้างหนึ่งก็อยากจะช่วยเหลือสังคมไปด้วยมันเป็นสองส่วนที่ ผสมผสานอยู่ในตัวเรานะครับ แต่การที่ได้ไป บวช ในช่วงภาคฤดูร้อนเนี่ยนะ ในเรื่องของการบรรลุหลุดพ้นไม่สำเร็จเกือบบ้าเลยเพราะว่ามุ่งมั่นเอาจริงเกินไปเครียดนะครับ แต่ในภาวะที่ตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้อยากจะกินมังสวิรัตินะครับ ก็รู้สึกไปประทับใจ นิทานเรื่องเกี่ยวกับ เด็กของจีนนะครับที่เลี้ยงแพะแล้วไปโรงเรียนตอนเช้าแพะก็จะมาส่งหน้าบ้าน เวลากลับแพะก็จะมารับวันดีคืนดีวันหนึ่งเป็นวันเกิดของเด็กคนเนี้ย นะ ปรากฏว่าแม่เนี่ยฆ่าแพะที่เด็กคนนี้รักมากเพื่อเอามาเลี้ยงเด็กโอ้เด็กนี่ร้องไห้ เพราะเอิญผมเกิด ปีแพะพอดี2498นะครับ โอ้ผมร้องไห้มากเลยเหมือนกับมันโดนเข้ากับตัวเองด้วยก็เลยตั้งใจว่าจะไม่กิน เนื้อสัตว์อีกเลยนะครับ ช่วงนั้นอยู่ในช่วง บวชภาคฤดูร้อน2 เดือนแล้วก็ สึกออกมามาเรียนต่อ ก็เลยฝึกเอาจริงเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันก่อนจะสึกออกมาจากภาคฤดูร้อนมาเรียนปี3ที่ธรรมศาสตร์เนี่ย ก็มีพี่สุพล โลหะชิตกุลซึ่งสอนเรื่องไทเก๊กสอนเรื่องสติปัฏฐานเนี่ยปัจจุบันท่านก็มีชื่อเสียงมากเลย ตอนนั้นท่านก็บวชชั่วคราวเหมือนกันท่านก็เลยชวนผมเนี่ย บอกว่าให้ไปดู อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสันติอโศก ท่านก็ มีเหตุปัจจัยที่พาผมเนี่ยไปถึงแดนอโศกซึ่งเป็นช่วงการปฏิบัติเคร่งของกลุ่ม สันติอโศกเลยเพราะท่านก็พาธรรมนะไปอยู่ที่นั่นผมได้ไปอยู่ที่นั่นหลายวันเลยจำไม่ได้ว่า7 วันหรือเปล่า ผมได้ไปบำเพ็ญเข่ง ฉันในบาตรกินมังสวิรัติ โอ้โหเติมชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองได้มากเลยนะครับ ก็ตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวออกมาแล้วเนี่ยจะไม่กินเนื้อสัตว์ละนะ ก็ฝึกเคร่ง ต่อเนื่องมาเลยจนแทบบ้าเพราะว่า ไปได้เชื้อมาลาเรียที่ถ้ำโพธิสัตว์ด้วย เรียกว่าอะไรนะป่วย อุณหภูมิขึ้นสมองไปเยอะเลย นะครับก็คือ ทำอะไรบางทีก็ไม่ค่อย จะประมาณพอเหมาะนะมันอยู่ในช่วงการทดสอบทดลองแล้วก็ฝืนกับสิ่งแวดล้อมฝืนกับทางบ้านหลายๆอย่าง แม้มาเรียนปี3แล้วเนี่ยก็เครียดหน้าดำคล้ำเครียดเลยว่าหน้าดำคล้ำเครียด ส่วนหนึ่งก็อยากจะเป็นประธานชมรมพุทธที่ดีแต่ในช่วงนั้นก็เกิดเหตุการณ์6 ตุลาแล้วเขาก็ห้ามกิจกรรมมีภาวะความสับสนซับซ้อนเยอะนะครับ ไปดูในบันทึกเก่าๆก็พบว่าตัวเองเนี่ยเครียดมากเลยนะครับ ป่วยหนัก แล้วก็เป็นลมสลบไปเลยนะครับ ที่ไปป่วยหนักไปป่วยที่สวนโมกด้วยนะแล้วก็เขาส่งผมกลับจากสวนโมกที่ อำเภอไชยาสุราษฎร์เนี่ยส่งกลับขึ้นมาที่กรุงเทพ แล้วก็มารักษาจนหายก็หายอย่างมหัศจรรย์เพราะว่าจริงๆแล้ว คนที่ป่วยด้วยโรคมาลาเรียเนี่ยมักจะเดินเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาจะขนเป็นศพออกไปฝังแต่ผมเนี่ย สลบแล้ว ความร้อนขึ้นสมองจนสลบแล้ว ส่งจาก ภาคใต้ขึ้นมากรุงเทพ แต่ภายในประมาณสัก7วันเนี่ยผมก็กินยาอะไรต่างๆนานาที่หมอให้ฟื้นคืนมาได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้รับผลจากมหาตมะคานธี จนมาเริ่มต้นฝึกฝนเอาจริงมาจัง ผมจะข้ามช็อตนี้ไป ความสัมพันธ์ บรรยากาศของชุมนุมพุทธเนี่ยทำให้เรามีเป้าหมายมีอุดมการณ์ชีวิตที่ จะเกิด มาเพื่อทำประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่เรียนจบมาวิทยาลัยแล้วเนี่ยก็สอบติดธรรมศาสตร์ ภาคปริญญาโทกฎหมายแต่ก็ เรียนไปได้แค่2เดือนสถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ปลอดภัยนะครับผมไปเรียนภาคค่ำเนี่ยกลัวว่าจะถูกทำร้ายนะช่วงนั้นบรรยากาศของนักศึกษาเป็น เป้าของสังคมเนี่ยมากมายนะ ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยดี จะขอเงินทางบ้านเรียนก็ยากก็เอ๊ะลาออกดีกว่าแล้วผมตั้งใจเลยไปบวชกับทางสันติอโศกเลยนะครับ ยิ่งไปอยู่ในขบวนการของสันติอโศกซึ่งกำลังเข้มงวดมาก ในปี 2522-23 เนี่ยผมไปไต่เต้าเพื่อที่จะบวชเนี่ย ก็เข้มข้นขึ้นนะครับและในส่วนนี้เนี่ยก็เลยได้รับ ประโยชน์นะฝึกฝนตนเองกินมังสวิรัติเอาจริงเอาจังเข้มข้นตั้งแต่อายุยัง 24-25 เท่านั้นเองนะครับอันในส่วนนี้ก็อยากจะมาสรุปไว้ตรงนี้ว่า จากโปรยคลิปแรกๆว่าได้เดินทางไปถึงประเทศอินเดียนะครับในช่วงหลังๆผมก็มีโอกาสไปถึงประเทศอินเดีย แล้วก็ได้ไปตามรอยไปดูสุสานของมหาตมะคานธีไปเห็นวิถีชีวิตของท่าน เห็นว่าคำตอบอยู่ที่หมู่บ้านเป็นอย่างไรแล้ว พ่อท่านสมณโพธิลักษณ์เนี่ยก็ได้เอาเรื่องมหาตมะคานธีเอาหนังคานธีมาฉายให้พวกเราดูกระตุ้น พลังจิตใต้สำนึกพลังที่จะมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคม อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมอยากจะอ่านอันนี้ก็เป็นหนังสือ ข่าวอโศกรายปักนะข่าวอโศกรายปักเขาเจาะลึกเรื่องคานธีกับไอน์สไตน์ในอนาคตผมจะเอาหนังสือเล่มนี้มาอ่านอีกทีหนึ่งแต่ผมอยากจะตบท้ายว่า อุดมการณ์ของมหาตมะคานธีเนี่ยก็คือกิจกรรมทุกชนิดที่ข้าพเจ้ากระทำไม่ว่าจะด้านสังคมการเมืองมนุษยธรรมหรือศีลธรรมนะ ล้วนแต่มีเป้าหมายที่จะประสบพบพระพักตร์ของพระเป็นเจ้าอันเนี้ยผม อยากจะเสริมว่าคำว่าพระเป็นเจ้าของมหาตมะคานธีกับที่เราชาวพุทธ นับถือพระพุทธเจ้ามันมีนัยยะใกล้เคียงกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะยกระดับจิตวิญญาณขึ้นไปถึงหรือเปล่านะครับเพราะว่าพระเจ้าในความหมายของมหาตมะคานธีเนี่ย ก็ได้แก่สัจธรรมทั้งสิ้นนะครับ และโดยเหตุที่ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเป็นเจ้าประทับอยู่กับผู้ที่ยากไร้เนี่ย มากกว่าผู้มั่งคั่งและสูงศักดิ์ข้าพเจ้าจึงพยายามมีชีวิตอยู่ กับผู้ยากไร้และต่ำต้อย ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าจะเข้าถึงเขาเหล่านี้ได้ นะดีที่สุดด้วยการรับใช้พวกเขาเนี่ยเป็นคำพูดที่คม แล้วก็ได้ใจเรามากข้าพเจ้ามองไม่เห็นว่าการบูชากราบไหว้พระผู้เป็นเจ้าด้วยวิธีใด จะดีไปกว่าด้วยวิธีการทำงานเพื่อผู้ยากไร้เนี่ยคือไม่ใช่เอาแต่ดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้บูชาสวดมนต์แต่การทำงานยกระดับผู้ยากไร้ช่วยเหลือผู้ยากไร้คนจนนี่แหละนะ ดีกว่านะครับ และปฏิบัติตนให้เสมือนผู้ยากไร้ทั้งหลายท่านก็เลยลดตัวลดตน ห่มผ้าเตี่ยว เดินลำบากนะช่วยเหลือจนในสุดท่านถูกยิงตายด้วยซ้ำนะครับ แต่ประโยคสุดท้ายก็คือ พระเจ้าคือรามนะนี่คือ ปณิธานของมหาตมะคานธีผมอยากจะสรุปอะไรบางส่วนไว้นะครับและผมก็ได้เอาเรื่องของท่านเนี่ยไปเผยแพร่นะครับ ผมเคยเขียนบทความเกี่ยวเรื่องท่านเดี๋ยวผมจะต้องไปหาเอาบทความนั้นเนี่ยมาอ่านนะ แล้วก็ยังได้ เขียนหนังสือเรื่องเกี่ยวกับมหาตมะคานธีเนี่ยนะ นี่เป็นหนังสือที่ผมเขียนเกี่ยวเรื่องชุมชนบุญนิยมของสันติอโศกแต่ในนั้นมีบทความที่คนอื่นพูดถึง มหาตมะคานธีด้วยนะครับ และผมก็ได้เปรียบเทียบ นะเกี่ยวกับเรื่องมหาตมะคานธีกับ ท่านโพธิลักษณ์ในชุดห่มขาวนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่มันมาเชื่อมโยงกันเพราะว่า เพราะท่านโพธิลักษณ์เนี่ยก็พูดถึงไอน์สไตน์กับมหาตมะคานธีอยู่บ่อยๆอันนี้รายละเอียดเล็กหน่อยอาจจะมา บันทึกเป็นคลิปและเผยแพร่สรุปสั้นๆนะครับ และเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีผลมีส่วนที่ ไปถึงพลตรีจำลองศรีเมืองด้วยเดี๋ยวนี้พวกเราก็อาจจะไม่ได้เห็นสื่อ เพราะพลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ยก็อายุมากแล้วแต่ท่านเคยเป็นคานธีของเมืองไทย นะถือศีลแปด กินมังสวิรัติ ทำงานการเมืองอย่างเสียสละผมก็เคยพาท่านไปถึงไต้หวัน พาไปดูงาน เรื่องสุขภาพทางเลือกพาไป คารวะ ผู้นำองค์กรใหญ่ๆใน ไต้หวันก็คือไม่ว่าจะเป็นท่านซิงหวิน ที่ฝอกวงซันหรือท่าน เซิ่งเหยียนผาซือนะของฝากูซันนะ พาไปรู้จักจงไถฉานซื่อ นะพาไปหลายแห่งนะครับพาไป ดูองค์กรต่างๆองค์กรที่มีลูกศิษย์เป็นล้านๆคนใน ในไต้หวันเป็นยังไงบ้างนี่รูปสุดท้ายคือท่านได้พบ กับคนไทยที่ไต้หวันด้วยนะและเป็นภาพที่ท่านมักจะมาร่วมงานกับทางสันติอโศกนะครับนี่เป็นภาพรวมคร่าวๆว่าในชีวิตของผมเนี่ย ได้เชื่อมโยง ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษานะครับ ได้มี โอกาสเชื่อมโยงกับกลุ่มของพระไพศาลวิสาโลช่วงนั้นเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องอหิงสาเรื่อง การไม่กินเนื้อสัตว์ภาคเพียรธรรมแล้วก็ ต่อมาก็มาช่วงเกิดเหตุการณ์6ตุลา อ่านหนังสือของท่านมากขึ้น แล้วก็มาบวชบวชก็มาบวชกับขบวนการสันติอโศกซึ่งก็คล้ายๆกับขบวนการอหิงสาซึ่งสันติอโศกเองเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง การ ก่อให้เกิดขบวนการต่อสู้อย่างสันติ จนในที่สุดสามารถที่จะขับไล่ นายกที่คอร์รัปชันของประเทศไทยไป 3-4 คนนะไม่ว่าจะเป็นทักษิณยิ่งลักษณ์ หลายๆคนนะซึ่งในยุคนั้นสังคมเรามีความขัดแย้งสูงมากการขับเคลื่อนให้ประชาชนออกมาประท้วงอย่างสันติ มีองค์กรสันติอโศกเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ประท้วงอย่างอหิงสานะยอมตายถูกทำร้ายยังไงก็ไม่ตอบโต้แล้วก็สุเทพ เทือกสุบรรณก็เอาไป ขับเคลื่อนจนในที่สุดเกิดการ ปฏิวัติรัฐประหารโดยบิ๊กตู่ประยุทธ์จันทร์โอชามีผลมาถึงสังคมทุกวันนี้ เรารู้สึกว่าเรามีส่วนอยู่ในกระแสเหล่านั้นด้วย จะทำอย่างไรเพื่อจะยกระดับสังคมขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ย ก็รู้สึกภูมิใจที่ชีวิตผ่านมา จนแบบนี้60กว่าปีแล้วเนี่ยได้เข้าไปเกี่ยวเนื่องกับขบวนการเหล่านี้อย่างสันติ ไม่ได้จับอาวุธขึ้นสู้เหมือนอย่างพวกเพื่อนๆบางคนที่ช่วง6ตุลาถูกทำร้ายมากๆก็หนีเข้าป่าไปเลยไป รวมตัวกับพรรคคอมมิวนิสต์แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ต้องกลับออกมาเพราะว่าพรรคคอมมิวนิสต์ ของไทยเราเนี่ยก็คือความขัดแย้งภายในนะครับอันนี้ลงรายละเอียดมากไม่ได้นะครับแต่อยากจะสรุปว่า จากเบื้องต้นสุดที่เขาไปถึงขนาดตามรอยมหาตมะคานธีที่อินเดียเนี่ยผมเคยไปมาแล้ว สุดท้ายกลับมาเมืองไทยแล้วก็ยังคงทำงานที่จะ ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับอยู่นะทุกวันนี้ในช่วงโควิด -19 เนี่ยผมก็จับมือกับเพื่อนๆ 10-20 คน ตั้งโครงการโสดาโพธิสัตว์ ปันสุขวันละบาทนะครับ ชักชวน ขอร้องให้พวกเพื่อนๆที่พอจะมีตังเนี่ยบริจาคให้กับ กลุ่มโสดาโพธิสัตว์ วันละบาท แล้วเราก็ จะรวมตัวเป็นมูลนิธิ ตอนนี้กำลังจัดตั้งยังไม่เสร็จก็คือมูลนิธิ อะไรนะครับเพื่อนร่วมชีวิตนะ ทั้งชวนให้คนกินมังสวิรัติทั้งชวนให้คนเสียสละทรัพย์ มาเป็นกองทุนแล้วก็บริจาค ช่วยเหลือคนแต่ว่าจะทำให้ละเอียดขึ้นนะไม่ใช่ให้แค่ครั้งเดียวอาจจะให้เป็นช่วงเวลา3เดือน6เดือนครึ่งปีหรือดูแลต่อเนื่องไปหลายๆปีถ้าหากว่ามีความจำเป็น คนที่ทำก็จะต้องเป็นคนที่มีศีลห้า นะ เป็นแม่ไก่และดูแลลูกไก่ กินมังสวิรัติถือศีลห้าสองอย่างนี้เราเรียกว่าโสดาโพธิสัตว์คือ มีศีลห้าเราถือว่าเป็นโสดาบันโพธิสัตว์คือ เป็นภาคเมตตาที่ต้องลงไปทำไม่ใช่เมตตาอยู่ในใจเฉยๆนะครับนี่เป็นอะไรอะไรหลายอย่างที่เราอยากจะบันทึกไว้ว่ามีกลุ่มคนไทยที่ได้รับอิทธิพลจากมหาตมะคานธีในประเทศอินเดีย จากพระพุทธเจ้าแล้วเรากลับมาเมืองไทยใช้วิธีคิดแบบโพธิสัตว์ของมหายานของจีน นะเราไม่จับปืนแบบเหมาเจ๋อตงแต่เราอาจจะมี แนวคิดที่อยากจะช่วยเหลือสังคม แบบคอมมิวนิสต์แต่เป็นคอมมิวนิสต์แบบไทยๆคอมมิวนิสต์แบบใช้พุทธศาสนา คอมมิวนิสต์คอมมูนเป็นชุมชนบุญนิยมของสันติอโศกของพระโพธิรักษ์ ไม่จับปืนไม่ใช้อาวุธแต่ใช้การบำเพ็ญปฏิบัติธรรมช่วยเหลือลดตัวลงเป็น ผู้รับใช้ ช่วยเหลือผู้ยากไร้นี่เป็นภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องมหาตมะคานธีในวันนี้ ขอบคุณครับ